ทำการรื้อนะคะ นี่รื้อเป็นการรื้อกระถางไหม เพื่อที่จะดูระบบรากค่ะ อ่าผลปรากฏว่าเนี่ยรากเก่ามันแข็งมาก อ่าเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนกระถางไหมนะคะ อันนี้ค่ะ เรามีเปลี่ยนวัสดุไหมแล้วก็ลองเปลี่ยนกระถางไหมให้ดินมันโปร่งมากกว่าเดิม เพราะครั้งที่แล้วนี่ดินไม่ค่อยโปร่งเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็คือเอากาบมะพร้าวซับมาผสมเพิ่ม เพราะว่าครั้งที่แล้วนี่จะมีแต่ขุยมะพร้าว แล้วก็ ดินใบกามปูนะคะ ที่มีส่วนผสมครบไปแล้ว มีแกลบดิบแกลบดำนะคะ รอบนี้ก็เลยใช้ กาบมะพร้าวซับ เพิ่มช่องความโปร่งให้กับดิน เดี๋ยว ถ้ายังไงนี่จะอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเมื่อเมื่อเราเปลี่ยนดินแล้วน้องจะเจริญเติบโตเพิ่มขึ้นไหมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมนะคะ